ครับ นี้พามาชม สี สวยๆครับ งาน ช่าง ครับ กำลัง ขัดสีนะครับผม นี่ วันอาทิตย์ ดื่มเหล้า นี่กำลังประกอบ อันนี้ก็สีขาวครับ ขาว รอบคัน สวยๆครับเนี่ย รอบคัน แล้วรอติดกระจก ครับ รีโว รีโวรีโว นี่รอขัดสีนะครับ สีขาวออกมุกมุก ซากไหลเต็มเลยครับ อันนี้ก็น่าเสร็จแล้วคันนี้ ดีแม็ก ครับ ดีแม็กดีแม็กครับผม พาไปชม ช่างวัดทำอะไร เอาเฮ็ดพอ
ฮะ
เมื่อไหร่มาเมื่อไหร่เฮ็ดพอ
พอยังสั่งอยู่สั่งอยู่
ว้า เพราะเฮ็ดเพราะเฮ็ดเพราะ มา เอา อาร์ตจัดเลยอาร์ต ฮะ อาร์ตจัดเลยใช่ไหม นี่อาร์ตกำลังจะจัดแล้ว อาร์ตบอกจะจัดแล้ว ดัดคันซี่ อาร์ตจัด โอ้ยคันนี้เหรอเดี๋ยวดูคันนี้ก่อน คันนี้ก่อนคันนี้ก่อน โอ้ยไทยคันนี้บ่ โอ้
สั่งแท็กซี่
หืม
สั่งแท็กซี่ต้องมาลงแท็กซี่ด้วย
ว่าไอ้คันที่ว่าของประกันนั่นน่ะ
เออ
ที่ว่าส้นหนักอ่ะ
นี่
กำลังประกอบกำลังประกอบ กำลังประกอบ ห้องเครื่องห้องเครื่อง หมอยมว่า โอ้หาเครื่องมือก่อนเถอะนะ <laughs> มีเครื่องมือเดี๋ยวเป็นร้อยเครื่องมือ หาร้อยยังมือแรงเลยนะ กี่ซ่อมเกียร์เขากัน บ่มีเครื่องมือ ตัวดูดเกียร์ป่ะ เอ็มบอกว่าคันนี้บ่เอ็ม บอกว่าคันนี้บ่ บอกเอาไปอ่ะ อ๋อ เอาแกเก้ากูห้องแกได้ตัวกูตัว เฮียจ้างผมเนี่ย30,000ผมจะไปเลยกูวางทีหรอก
แท็กซี่บ่
กูมีคน
เมื่อย24 ชั่วโมงเลย
บ่มีคนใน สร้างเขานี้มันเนาะ ที่มานะ ไปช่วยงานผมหน่อยมา ขอมือแต่เดือนก้อนมันแบบ ว้ายเงี้ยผมไปไม่ได้ว่า ประเด็นลูกพี่เก่ากลับมาตัวกลับมาจากบ้าน อายุ60กว่าเลยเอาน้ำเมา ยังเอาเรามาเฮ็ดอยู่ตายแล้ว มันเครื่องรุ่นใหม่ยังจำได้บ่ล่ะไม่พงกันหรอกถามเราเนาะ ตอนเราไปมันเครื่องดูโอนบ่ล่ะ ตะกี้เราสำบายเลยมันตะกูเฮ็ดเนาะเรา อันนี้ซื้อๆไปยกเงี้ยงก็บ่ได้เฮ็ดเนาะกูเฮ็ดมือคนเดียว ไปโป้งแต่ว่าอายุหลายแล้วบ่เริ่มต้นใหม่มันแล้วว่ะ <laughs> โอ้ เอาสร้างวัดทำอะไรสร้างวัด นี่สร้างวัด โอ้ ครับ คลิปนี้ ดูช่างวัดทำงานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ